สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ แจ้งด่วนครับ 18 พฤษภาคม 2565 วันนี้เงินเข้าบัตรคนจนนะครับ กดเงินสดได้ครับแต่ต้องโทรเช็คยอดเงินก่อนนะครับจึงไปกด เดี๋ยวถ้าบางคนเงินไม่เข้า จะหาว่าเราโกหกอีก นะครับเพราะนั้นต้องโทรเช็ควงเงินก่อนเพราะว่า วงเงินนี้มันจะมีปัญหาทุกงวดบางคนได้บางคนไม่ได้ ไม่ทราบว่ามีปัญหาอยู่ตรงจุดไหนคนไม่ได้ แต่คนที่ได้ก็ได้อยู่เป็นประจำนะครับ 18 พฤษภาคมครับวันนี้ เงินคืนค่าน้ำประปา คืนค่าไฟฟ้าเข้าไปในบัตรกดเป็นเงินสดได้นะครับ เป็นบิลของเดือนมีนาคม 65 ที่เราจ่ายค่าน้ำค่าไฟไปแล้วนะครับ สำหรับค่าน้ำประปาก่อนนะครับ ใครใช้น้ำประปาไม่เกิน100จะโอนคืนเข้าบัตรคนจนทุกบาททุกสตางค์ นะใครใช้น้ำไม่เกิน100นี่แต่ว่ายังกดเงินสดไม่ได้เพราะมันไม่ถึง100ต้องรวบรวมกับเงินอื่นๆที่เป็นวงเงินสดก็กดได้นะครับ แต่ถ้าใครใช้น้ำไม่เกิน315 บาท เงินจะคืนเข้าบัตรสูงสุด100นะครับก็อันนี้กดเงินสดได้เพราะจะได้100ใช้น้ำไม่เกิน315เกิน100แต่ไม่เกิน315ได้คืนเข้าบัตร100เต็มนะครับ แต่ถ้าใครใช้เกิน315ไม่ได้คืนเลยนี่ก็คือกติกานะครับวันนี้เงินค่าน้ำประปาเข้าบัตรนะครับ18 พฤษภา ส่วนไฟฟ้า ไม่ต้องมีหลายขยัก มีแต่เกิน315กับไม่เกิน ใครใช้ไฟเกิน315ไม่ได้คืน ใครใช้ไม่เกิน315ได้คืนเข้าบัตรกดเงินสดได้ เป็นบิลค่าไฟที่จ่ายไปแล้วเมื่อเดือนมีนาคม65นะครับ เอาละครับนี่คือวงเงินที่จะเข้าวันนี้กดเป็นเงินสดได้แต่อย่างไรก็แล้วแต่ให้โทร เช็ควงเงินก่อนนะครับ วิธีโทรเช็ควงเงินว่ามีวงเงินกดเงินสด ให้กดหรือเปล่าให้โทรที่หมายเลข 02 109 2345 ครับโดยวิธีทำก็คือกดโทรศัพท์ที่หมายเลข 02 109 2345 แล้วกดโทรออก เมื่อโทรติดแล้วให้ฟังสักครู่ จากนั้นกด 3 ฟังสักครู่จากนั้นกด 1 จากนั้นก็ทำตามที่ระบบเขาบอกครับก็จะทราบวงเงินครับ ถ้ามีวงเงินจึงไปกดถ้าไม่มีก็แสดงว่าเราของเราไม่เข้า ต้องโทรตามเงินต่อไปวิธีโทรตามเงินดูคลิปต่อไปนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ